ตามกันต่อเลยนะครับ กับฟ้าน้อยพาเที่ยวของท้าวเวสสุวรรณที่บ้านนะครับ ตามต่อเลยครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ สองห้าหกเจ็ด ครับ อายะ อ้าวรุ่นไปน้ำกันเลยครับ กับเลขธูปฟ้าน้อยพาเที่ยวนะครับ เลขเลขธูปของท้าวเวสสุวรรณที่บ้านนะครับเด้อ งวดนี้เป็นงวดวันที่ของวันที่ สิบหก เมษายนครับ สองห้าหกเจ็ด ครับ ฟ้าน้อยจุดธูปตัวเลขไว้ให้ เอฟ ซี ฟ้าน้อยได้เบิ่งเป็นสามตัวครับ ให้ไปจับคู่กันเอาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวรุ่นไปน้ำกันเลยครับ ตามต่อครับ งวดวันที่ สิบหก ครับ เมษาครับ ตัวแรกมาอันใดก็เบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อครับเด้อมาแล้วครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกเป็นสามครับ โอ้เลขงามเนาะครับเนาะมาแล้วครับ ตัวแรกครับ ตัวสองกับกำลังสีเริ่มมาครับ เบิ่งไปน้ำกันครับรุ่นไปน้ำกันเด้อครับเด้อรุ่นไปกับฟ้าน้อยพาเที่ยวพร้อมๆกันนี่ล่ะ เบิ่งไปน้ำกัน ว่ามันสิมาตัวใดงวดนี้ขอให้เฮงๆปังๆกันสู้ผู้สู้คนเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ของฟ้าน้อยพาเที่ยวขอให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาครับ ปกปักรักษาฟ้าน้อยน้ำในเด้อล่ะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ สุผู้สุคนเด้อครับเด้อมาแล้วครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกเป็นเลขสามครับ ซูมมาเห็นใกล้ๆครับ ตัวสองเริ่มมาแล้วครับ เห็นหัวแล้วครับ อ่ะลุ้นไปน้ำกันเลยนะครับเด้ออ่ะลุ้นไปพร้อมๆกันครับ กับฟ้าน้อยพาเที่ยว ขออนุญาตใส่เป็นภาษาอีสานด้วยครับเด้อเว้าไทยบ่ค่อยคล่อง จุดให้เห็นเป็นสามตัวเลยครับ ตัวที่สองเริ่มเห็นหัวแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวที่สองครับ ปังๆกันสู้ผู้สู้คนนะครับเด้อรุ่นไปน้ำกันกับฟ้าน้อยพาเที่ยวนี่แหละฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้ำนี่ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าน้อยพาเที่ยวครับจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อต่อไปครับหารุ่นไปน้ำกันเลยครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ ตัวที่สองสิเป็นหยังเบิ่งไปน้ำกันครับรุ่นไปน้ำกัน ปังปังเฮงเฮงกันเด้อลำลำรวยๆกันสุขูสุคนตัวที่สองมาแล้ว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  มาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปวาน มาเอาแนวขยันไปหาอยู่หากิน ตัวที่สองมาแล้วครับนะ ตัวที่สองเห็นหัวแล้วครับน่าสิเป็นเลขแปดนะครับเด้อตัวที่สองครับ ตัวแรกตัวแรกสามครับตัวสองมาแล้วครับแปดครับ เอาล้อลุ่นตัวที่สามไปน้ำกันเด้อครับเด้อ ให้ไล่อยู่ตัวที่สามครับอย่าให้พลาดเด้อครับเด้อเบิ่งให้จบครับจะได้เห็นเลขไปพร้อมๆกันทั้งสามตัวเลยครับ จะได้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเป็นแนวทางครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภ ของท้าวเวสสุวรรณที่บ้านผมนี่เข้ามาสามงวดแล้วนะครับเด้อ งวดวันที่หนึ่งเมษากับเขาครับ งวดวันที่หนึ่งเมษาฟ้าน้อยจุดได้เก้าเจ็ดศูนย์นะครับ เข้าเป็นเลขสองโตครับเลขท้ายสองโตครับเข้าเก้าศูนย์ครับ แต่ว่ารอบนี้ฟ้าน้อยก็เลยจุดให้เป็นคลิปแรกครับของงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ดครับ รุ่นตัวที่สามไปน้ำกันเลยครับ ว่าเพิ่นสิให้เฮาตัวใดเนาะ ให้เฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกัน ลุ้นไปพร้อมๆกันเลย เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว ตัวที่สามเริ่มมาแล้วเอาลุ้นไปน้ำกันครับ ฟ้าน้อยจุดธูปของท้าวเวสสุวรรณที่บ้านยามใดฟ้าน้อยตื่นเต้นตื่นเต้นเด้ เพราะว่า ท้าวเทพสุวรรณที่บ้านเพิ่นให้ ให้โชคให้ลาภดู จุดมา สี่รอบครับก็ให้ไปสามรอบครับถูกไปสามรอบแล้วนี่รอบที่สี่นะครับเด้อ ว่ารอบที่สี่นี่เพิ่นสิให้ตัวใดมารอลุ้นตัวที่สามไปน้ำกันครับ เบิ่งดีๆครับ จับจ้องเบิ่งตัวที่สามนะครับเด้อเพิ่นสิมาตัวใดครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ฟ้าน้อยการันตีตัวสุดท้ายนะครับเด้อเป็นเลขที่มันสิเข้าครับ ตัวเลขที่มันสิเข้า เห็นหัวแล้วครับ เบิ่งไปน้ำกันครับ เดี๋ยวได้ฟ้าน้อยสิได้สรุปให้ เอฟ ซี ฟ้าน้อยได้รับชมรับเบิ่งไปน้ำกัน มาแล้วครับมาแล้ว ขอบุญบารมีของท้าวเวสนะครับเด้อปกปักรักษา เอฟ ซี ของฟ้าน้อยพาเที่ยวสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ขอให้มีความสุขกันสู่ผู้สู่คนครับ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับเด้อ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามครับ ให้เห็นเต็มๆก่อนครับ ฟ้าน้อยสีสรุปให้ เอฟ ซี ได้ฟังได้ชมกันครับ อ้าวตอนนี้ก็เห็นเป็นทั้งสามตัวแล้วนะครับเด้อ ตัวแรกสามครับสามแปดหกครับ แต่ฟ้าน้อยการันตีหกครับหกมาแน่นอนครับงวดวันที่สิบหก เมษาสองห้าหกเจ็ดครับ หกมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับฟ้าน้อยการันตีครับฟ้าน้อยชอบเป็นส่วนตัวนะครับเด้อ ฟ้าน้อยเสียว่าหกมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ให้จับคู่กันเอาครับมาสามตัวแล้วครับ คลิปนี้ฟ้าน้อยขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับฟ้าน้อยไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ